สร้างศาลา
โดย ต้นไหนวะ
แม่น ก็ขออันให้ทางแม่ออกบุญติดต่อหาเพิ่นแหน่ว่าให้เพิ่นช่วยเหลือแหน่ว่า ขอความช่วยเหลือ ยังเป็นหนี้เขา สร้างติดหนี้ บ่ได้สร้างจ่ายสด <laughs> มันบ่มีเงินสดจ่าย
คันบ่ติดหนี้ก็บ่ได้เนาะย่าเนาะ
แม่นๆ
โดย แล้วเฮามีแต่ค่อยทยอยจ่ายไปนำบ้านเมืองเฮา
เสาเทคานเหรอ
วัดจังได๋ก็บ่ได้ยิน
เพิ่นขึ้นเสาเทคาน
แม่นๆ ยังติดหนี้เขายังใช้บ่เบิด เห็นแม่ออกบุญมาเลย ขอความช่วยเหลือนำเพิ่นแน่ว่า เพิ่นอยากแล้วแต่ใจศรัทธาเพิ่นเด้อว่าเด้อ สาธุนำ ให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน มั่งมีด้วยโภคทรัพย์เงินคำสมบัติ มั่งมีให้คนนิยมชมชอบ คนอบคนหอมเด้อ บุญบารมีจงปกปักรักษา มีแต่มูลศรัทธา อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ พ่อออกเด้อ สาธุ สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น คือว่าเฮามีอัน ในห้องเฮามีผ้าผูกแขนบ่แม่น ผูกเอา เพิ่นแน่ ผูกเอา
อาจารย์ผูกเอา
ไป ถามพ่อเพชรบ่ อ่ะ เนาะ ตอนนี้ทั้งเอื้อยอยากทำบุญอยู่ที่วัดบ้านโอริโอ ลงมาแล้ว โอริโอ แม่จะบ่ทาสีนี่ แม่นบ่ โอ้ ทางย่าสันเข่าอยู่ โอ้ย
ถามมาพูดวันนี้
โดย
นี่บ่แม่ออกมิ่งบ่
โดย ผู้มีพระคุณกับโอริโอ
มาฮอดมาถึง สาธุนำแหละ ทำนำผู้เด้อ ให้อยู่ดี
บ่ได้ขึ้นมานั่งเทิงบ่
ก็ได้
โดย
ภาษาบ้านนอกของนาเอากันเองไปเลย
โดย นั่นแหละ ผู้มีพระคุณกับโอริโอ โดย สวัสดิการนะย่าเด้อ โดย
สาธุ สาธุ อันนี้พ่อออกเพชรบ่
โดย
โอ้ ให้ร่ำให้รวยให้สวยให้งาม บุญค้ำนำสู่อยู่ดีมีแฮงเด้ออายุมั่นขวัญยืน สาธุ
นั่นดูด้านล่างพูด นั่งข้างๆแม่วิ่งไป
เออนั่งเข้ากล้องน้ำเพิ่นแน่โย มาฮอดมื้อใดออกเพชร
ฮอดอันนา วันคานวันที่14
โอ้สบายเติบอยู่ซั่นเนาะ
ที่ 14
14มื้อนี้18 19
19มันก็ว่าอะไรหาเมื่อ
นี่ฮะมือพักอยู่สวรรค์บ่
อยู่จำปาสักปักเซ่
โอ้
เป็นมา
คนจำปาสัก
โดย พอก็ได้ได้สวรรค์
ไปสวรรค์บ่
ผู้เด็กคนอยู่ปักเซ่เนี่ย
อืม โอ้มาฮอดมาถึงขอบมกขอบใจเห็นหน้าเห็นตาก็ดีมุกดีใจคือกัน
โอ้
ตอนบุญกองเข่าเพิ่นก็มาซอยดิยูทูบเบอร์เพิ่นเอามาซอยทางอันของพอออกไม่ออกซอยเหลือ
โดน้ำ
ทั้งน้ำทั้งปัจจัยแน่ก็ขอขอบมกขอบใจขอบพระคุณนำหลายๆ
โดย
ตอนนั้นเฮ็ดบุญกองเข่า
โดยโดยมีเจ้ากองอยู่
ผู้เดียวแหละ มีองค์เดียวอยู่นี่
โดย
เพราะว่าพระสงฆ์ จะขาดเคินบ้านเฮานะ
โดยโดย
ส่วนมากมีใครเขาก็อยากบวช เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ปกติแล้วแต่
แม่
แต่ มายามมือเฮือนบ่
มาเจอแม่ละมาเบิ่งเพิ่นละ
มายามมาชื่อของอยู่ของกินมาให้เพิ่นพร้อม
แม่ เอา ยังไงเพิ่นเอาคิว
เออ
ข้าว
ยังละ
ขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อลีโอเด้อ
ข้าว เลย
ก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นช่วยเหลือ ดีแล้วอันนี้ก็ดีใจคือกันได้มาช่วยเหลือเขาก็ได้
โดยโดย
เขาบ่มีหยังยากคือว่าแหละ มีเฮือนอยู่แหละเงินก็บ่หัวใส่ลมก็บ่สาดเข้า
ซอยกันไปแหล้วมนุษย์คือกัน
แม่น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 สาธุนำ เจ้าภาพใหญ่เพิ่นมาเอง
อืม โอ้ย
บ่ได้กลับง่ายดอกว่า
อ่ามาเดือนหนึ่ง
โอ้เดือนหนึ่งเนาะ
โดย
เดือนหนึ่งไปเที่ยวไปหลินซะก่อน
ทิศท้ายอะไรไปเวียงเดี๋ยวจะออกเดือนหนึ่งไปเลย
ถามไปทางฝั่งไทย
ผ่านเวียงผ่านด่านเวียงเลย
อืม ดีแล้วมาแต่
เย็นดีเนาะสบายกัน
โดย
เย็น
อ่ะเอา
เนาะ
ไอโอเดโออันไปเอาคันนะบุกละ
พัน
ค่ะ ย่าซ้อนเข่าได้หรอบ่เจ้า
แล้วเลยล่ะ
โอ้หรือว่ามา
มารบกวนนะเนี่ย
เรากวนย่าซ้อนเข่า ไอ้ย่า
สร้างศาลา
โดย ก็นี่วะ
แม่น ก็เขาอันให้ทาง ไม่ออกบุญติดต่อหาเพิ่นแหน่ว่าให้เพิ่นช่วยเหลือแหน่ว่า ขอความช่วยเหลือยังเป็นหนี้เขาสร้างติดหนี้บ่ได้สร้างจ่ายสด มันบ่มีเงินสดจ่าย
คำบ่ติดหนี้ก็บ่ได้เนาะย่าเนาะ
บ่ออกเพจ แม่นแม่น
โดยแล้วเรามีแต่ค่อยทยอยจ่ายไปนำ
แต่ว่าพอ
บ้านเมืองเฮา
ขึ้นเสาเทคานถูกไหม
เพิ่น อ่า วัดจังไดก็บ่ได้ยิน
เป็นขึ้นเสาเทคาน
แม่นแม่น ยังติดหนี้เขายังใช้บ่เบิด เห็นแม่ออกบุญมาเลย ขอความช่วยเหลือนำเพิ่นแน่ว่าเพิ่นอยากแล้วแต่ใจศรัทธาเพิ่นเด้อว่าเด้อ สาธุนำ ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน มั่งมีด้วยโภคทรัพย์เงินคำสมบัติ มั่งมีให้คนนิยมชมชอบคนอบคนหอมเด้อบุญบารมีจงปกปักรักษาที่จะมูลศรัทธา ดีมีแหงร่ำรวยร่ำรวยเด้อบ่ออกเด้อ
สาธุ
คือสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น
แล้วครูพามา
คือว่าเฮามีอันในห้องเฮามีผ้าผูกแขนอยู่บ่แม่น ผูกเอา
ขออยู่ไหน
ให้เพิ่นแน่ผูกเอา
ให้อาจารย์ปู่เขาทำเลย
เลย
ครับบุญครับ กุศลนำเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นคนยืน แม่นแม่นห้องตัวนั้นแหละ
โอริโอดีแล้วมียาอยู่มียาคอยบอกคอยสอนตลอด
อืมไม่ยามือ
ฟังเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดให้เพิ่นเลย
ฟังยาเด้อหามเด้อ ยาบอกจังไรกับฟังความ
เพิ่นให้
มี
เฮ็ดคือกัน มันจะโอริโอเฮ็ดคือกัน
เพิ่นให้เก็บขี้เหงื่อได้ก็เก็บหมดแหละ
ก็ดินในวัดนี่แหละ อยู่ในวัด
อ่า
บ่ได้ไปทางไหน ลงมากับบอกสอนเอานะพ่อแม่ออกเอ้ย
โดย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 
แม่เขาเป็นคนดีนั่นแหละคือว่าเด็กน้อยเขามาลินแต่เขาก็ติดวัดอยู่ได้แหละ
โดย ดีเหรอวะ
แต่ละมือก็ได้ลงมาครับ
โดย
ยังน้อยโพดมันยังบวชบ่ได้นี่ <laughs> มันบวชได้ก็สิบวชให้อยู่
โดย
มันยังน้อย อายุยังบ่ถึง 13
จักปีแหละ13มันจะบวชได้
จานนี่บ่
บอกว่า13ปีมันจะบวชได้
13 ปีในวินัยเพิ่นเด้
โอ้
13 ปีจังบวชได้เพิ่นก็บัญญัติไว้ถ้าบวชเป็นพระสงฆ์ก็21 ปี เป็นพระภิกขุ
โอริโอก็อยากบวชดีบ่ อยากบวชบ่ลูก
<laughs>
ฮะ
จักปีแล้วเจ้าตอนนี้
6บ่ประมาณ6นี่แหละ
6 ปี7 ปี
โอ้13ปีเปลี่ยนใจนะ เปลี่ยนไม่ได้เลย
เอาก็ว่า9 ปี
เออ
โอริโอจักปีกันแท้
ฮอดแล้วบ่
คือว่า6คือว่า7อยู่คือว่า
เออคือว่าเก้า
บ่ใหญ่จักเทื่อ คือว่า
ไม่เท่าคือว่า
8 ปีบ่โอ้
9ปีเหรอ
แปดบ่
8คือ9
บ่จัก
บ่อยู่ในรังแอมได้กระแจม
บ่ได้
กระแจไขอยู่ในรังแอม
รู้จักกันนั้น
เลย
มันบ่รู้จักกันนั้นวันเดือนปีเกิดบ่ได้จดเนี่ย
เออ
เวลารู้จักก็เกิดมาแล้วกัน
เกิดพร้อมผู้นี้เกิดพร้อมผู้นั่นบ้านเฮา
เออไล่เลขใส่กันโลด
โดย
ถ้ามาทันเดือนหนึ่งก็เดือนหนึ่งโลด
แม่น
เออ
บ่ได้จดบ้านเรา
บ้านเฮาส่วนหลายหันบ่ค่อยได้จำชื่อจำกันดอก
เวลาบ่ได้จด
เนาะ อ่า เนาะทางแม่ออกเพิ่นมาลงมาค้ำข้าวเนาะ โดย <laughs> ลงมาค้ำข้าว แต่ละมื้อนี่เพิ่นสิแบ่งเป็นกลุ่มบ่ กลุ่ม หน่วยบ่
ด้วย
โอ้หน่วย4หน่วย5ลงมา สันเพนเนาะหรือว่า จังหารตอนเช้า
ฉันเป็นแล้วฉันเอาเช้าเวลา
โอ้
เราเว้นหมดคนที่ฉัน
โดยบางทีเพิ่นก็ออกไปเวียกข้างนอกเนาะไปสันข้างนอกก็มี
มื้ออื่นเป็นวันที่สาว
หืม
มื้ออื่นเป็นวันที่สาว
โอ้
เป็นมื้อวันจันทร์
รอทางงาก่อนเนาะ อ๋อ อ๋อ เลย
มีแห้งตลอดปลอดภัย เด้อ
ซื้อทำยังครับ
ผมไม่ได้จะปันแทนผู้ขวัญมันยืน
โอ้คักแค่ประตูไอพรนี่
ให้ได้ความไข่ให้ดีเจ้ามีอายุวันโดสุขขังพลังเด้อ ขึ้นก็ได้ขอได้สมว่าปรารถนา70 ปีก็บ่ให้เจ้าไข่ชาวประชาก็บ่ให้เจ้าป่วยที่ได้ขึ้นเงินได้เงินขึ้นทองได้ทอง เต็มกอบเต็มกำขึ้นอะไรขอให้ได้สมว่าปรารถนามีอายุวันโนสุขขังพลังมายืน
โอ้ยสาธุเนาะเป็นศิริวัฒน์บ่เรานี่คือคน เป็นสารวัตรบ่ศิริวัฒน์เนาะ โดยอ่ะยับเข้าไป
อะไรกับการวัดก็ได้
โอ้ นับแขนให้ทั้ง เอื้อยกับอ้าย ในมาฮอดจอดเทิงที่บ้านโอริโอ
อยู่ดีกดเขาเด้ออยู่ดีมีแฮงอายุมั่นคนยืนสุขภาพเข้มแข็งเด้อผมออกก็ได้ เกิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อ วันนาสุขภาพลังมันยืนมันยืน ดีกดเขาให้อยู่ดีมีแฮงอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอามันยืนมันยืนมาไม่ออกบุญ น้องดีมีแฮง
โดย
เบิดสุขุทุกคนเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อขอบมกขอบใจนำหลายๆ
โดยเจ้า
ช่วยลากลับลาเลยเด้อยาเด้อโดยจะได้พาเอื้อยกับอ้ายเพิ่นไปทั้งขึ้นโรงเรียนดี โดย
สาธุนะ
คนไปต่ออยู่
บุญหลายสายยาวมีได้มากอะมาเลยมาหาเด้อ มาเยี่ยมมายามกันแน่
โดย
มีแม่กันมาสิบ้า
แม่นแม่นควรไม่ออกมกขอบใจไม่ออกนี่ เด็กเนาะ สาธุนำกันเนาะ
โดย
เอาไปเลยครับ
เมื่อกลับเด้อ
เฮ้ยเขาออกประตูนี่ก็ได้เอื้อยรถ เลย มากลับป้าก่อนเด้อวันนี้เด้อ โดย
อยู่ดีมีแฮงเจ้าเมืองกะ
โดย มากลับป้าได้เพชรเด้อครับเด้อสบายดีไหมวิ่งก็พอเพชรก่อน
ครับทำความคือเรียนหนังสือตั้งใจเรียนหนังสือ
<laughs> ไปเขาบอกพี่ก็ได้เอื้อยเขา โดย อันนี้ได้ทำบุญแล้ว อยู่ที่วัดบ้านโอริโอเพิ่นก็กำลังสร้าง ไอ้ บ้านเฮาเอิ้นหัวแจกเนาะ หัวแจกไว้บ่อง ศาลาพักเช่า โอ้ยไป ได้เดินทางไป ต่อบัดนี้ ไปทำบุญทำศีล เป็นที่เรียบร้อย <coughs> ไป โอเค ออกจากบ้านโอริโอแล้ว พากับเอื้อยกับอ้ายได้ไปทำบุญ ญาเพิ่นให้พรดี <laughs> เราถามหาว่าเพิ่งไม่อยู่พอออกมาบ่เราอะ อยู่รถ
แค่ให้
เพิ่นผูกแขนให้ โอ้ยเพิ่นได้ผูกแขนให้อ้ายกับเอื้อย ดีญาเพิ่นนี่
แม่น
ได้บอกได้สอนแล้วก็เพิ่นว่าจะ บอกให้เด็กน้อยนี่เป็นคนฮู้ พอได้อาญานี่แหละเพราะบ่เวลาบ่มีข้าวมีหยังเพิ่นได้แล่นลงมาหา โดย เอา เอ้ยอะ บ่เมื่อยปานใดดอกมื้อนี้
บ่เมื่อยมื้อนี้บ่ได้พบตาพบหลายหลาย
โดย บ่ปานใด เมื่อวานนี่พาเราเมื่อยเมื่อวานนี้
เมื่อ วานนี่หลายนั่นเพิ่นได้หลายครอบครัวพวก
แม่น หลายครอบครัวมื้อนี้สิบ่หลายซะเมื่อวานนี้
เราก็เดินทางไกลแน่
เมื่อนี้น่ะมันสิเส้นทางเดียวกับ
เนาะ ออกไปแล้วก็เส้นไปเลยเนาะ
แม่น ตรงขึ้นไปพุ่นน่ะแม่นเลย
สิบ่ได้ไปทาง
เมื่อวานนี่มันไปหลายพวก
<laughs> เมื่อยแล้ว ไปสันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณเนาะเราไอ้เบิดสุสุคนเด้อไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี